แต่งงานมาเจ็ดปี
คุณจะฉี่หรือเปล่า
การใช้ชีวิตคู่
ถ้าคุณยังไม่ฉี่ให้ฉันฉี่ก่อนสิ
และความสัมพันธ์ของเราเริ่มจืดจางลงเหมือนน้ำ
คุณฉี่ก่อนเลยครับ
เอ๊ะคุณ ทำไมไม่รอให้คุณฉี่เสร็จก่อนแล้วค่อยกดชักโครกครั้งเดียว กดแบบนี้มันเปลืองน้ำมากรู้ไหม มายกแขนขึ้น
คุณคุณเหลือให้ผมตัวหนึ่งคุณคุณ
อ่ะคุณกินข้าวก่อนค่ะ
ไม่หิวอ่ะรีบไปทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ไม่กินข้าวเช้าได้ยังไง อันนี้ไปกินรองท้องนะ
ก็ได้
พี่โชค
ฮะ
ทำไมวันนี้พี่มาทำงานไม่มีชีวิตชีวาเลยอ่ะ
เมื่อคืนพี่ไม่ได้พักผ่อนดีๆอ่ะ
อ๋อพี่โชคเอ่อลูกสาวของเจ้านายกลับมาจากเมืองนอกวันนี้ เดี๋ยวจะเข้ามาตรวจการทำงานของบริษัท เดี๋ยวพี่ช่วยต้อนรับให้ด้วยนะ
โอเคได้สวัสดีครับผมชื่อโชคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นคนพาคนเดินดูงานของบริษัทเองนะครับ
งั้นวันนี้รบกวนคุณแล้วนะ
นี่เป็นหน้าที่ของผมครับเชิญครับ เชิญครับ โซนนี้จะเป็นโซนของไฟตัดต่อนะครับ แล้วก็โซนโน้นจะเป็นโซนของนักแสดง แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องของบัญชีนะครับ เดี๋ยวเชิญชั้นสามต่อเลยนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นห้องประชุม แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานของผมครับ
วันนี้รบกวนคุณแย่เลย งั้นฉันขอเลี้ยงข้าวคุณแทนคำขอบคุณนะคะ
ฉันรอคุณกลับมากินข้าวที่บ้านอยู่นะคะ
เชิญครับ เรื่องบริษัทคุณหนูไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยดูแลเอง ส่วนที่นี่คุณหนูมาได้ตลอดเลยนะครับ ร้านกาแฟที่นี่อร่อยมาก
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ฝันดีนะคุณ
ตั้งแต่เราแต่งงานกันมาจนถึงตอนนี้ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้นอนกอดกันแบบนี้
เราอยู่ด้วยกันนานขนาดนี้แล้ว คุณยังใส่ใจเรื่องพวกนี้อยู่เหรอ รีบๆนอนเถอะ
คุณว่างไหม มาช่วยซ่อมท่อน้ำให้หน่อยสิ
เอ่อคุณหรือเปล่าครับที่ให้ผมมาซ่อมท่อน้ำ
คุณลืมพกกุญแจบ้านออกไปอีกแล้วใช่ไหม
สุขสันต์วันเกิดครับ
คุณซื้อดอกไม้มาอีกแล้วเหรอ บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าซื้ออย่าซื้อมันเปลืองเงินมากรู้ไหม
ถึงความสัมพันธ์จะค่อยๆจืดจางลง
เอาเงินซื้อดอกไม้อะไปซื้อเสื้อผ้าใส่ไม่ดีกว่าเหรอ
แต่ชีวิตคู่แท้จริงแล้วมันคือ
เสื้อผ้ายังใส่ได้อีกตั้งหลายปี
พริกกับเกลือที่ขาดกันไม่ได้
อะ แล้วคุณกินข้าวหรือยังเนี่ย
อยู่ร่วมกันถึงแม้ความหวานจะลดลง
ฉันถามคุณอยู่ไม่ได้ยินเหรอ
ฮะ
คุณกินข้าวหรือยังเนี่ย
ยังเลยครับ
ฉันว่าละ ล้างมือแล้วรีบมากินข้าวเลยปะ คุณเป็นโรคกระเพาะอยู่ ยังไม่รู้จักดูแลตัวเอง รอคุณแก่ตัวมา คุณจะรู้ว่ามันทรมานมากแค่ไหน อ้าว ยังไม่รีบไปล้างมืออีก
ได้ครับ ครับ
มากินข้าวได้แล้วค่ะ เอ้า วันนี้พ่อโทรมา ท่านบอกว่าปวดหัวนิดหน่อย ฉันก็เลยพาพ่อไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าพ่อเป็นความดันสูง คุณมีเวลาว่างอ่ะก็กลับไปเยี่ยมท่านหน่อยนะ
ครับได้ครับ มากินปลา
จืดจางไม่สำคัญ กาลเวลาจะพิสูจน์ว่า ความรักธรรมดานี่แหละ ยั่งยืน